คนคลั่งรัก
App.
สิบเจ็ด เช้าวันต่อมา ฉันตื่นขึ้นมาแล้วแตะตัวของคุณภาคี ตัวร้อนจีเลยคงเป็นเพราะบาดแผลเมื่อวานนะที่ทำให้เขาไม่สบายแบบนี้ ฉันเลยลุกขึ้นอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเอาผ้ามาเช็ดตัวให้คุณภาคีพอเสร็จฉันก็ลงไปทำอาหารเช้าให้เขาห้องครัวฉันเดินมาถึงห้องครัวก็เจอกับพี่ๆแม่บ้านกำลังทำอาหารเช้าอยู่แล้วอรุณสวัสดิ์ค่ะอรุณสวัสดิ์เหมือนกันค่ะคุณไมค์จะรับข้าวต้มเลยไหมคะสุกพอดีเลยไมค์ยังไม่รับค่ะแต่ไมค์ขอของคุณภาคีที่หนึ่งนะคะได้ค่ะพี่แม่บ้านตักข้าวต้มให้ฉันพร้อมกับน้ำเปล่าพอเสร็จฉันก็ยกมันขึ้นไปให้คุณภาคีที่ห้องทันทีตอนนี้คุณภาคียังหลับปุ๋ยอยู่เลยฉันเลยจำเป็นต้องปลุกเขาให้ลุกขึ้นมากินข้าวกินยาพี่พี่คะลุกขึ้นมากินข้าวกินยาก่อนนะอืมเขาขยับตัวนิดหน่อยแล้วลืมตาขึ้นมาหันมามองหน้าฉันฉันก็ยิ้มหวานให้แล้วก็จับเขาให้พิงที่หัวเตียงอูหูจังอูหูเหรอคะงั้นกินข้าวก่อนนะจะได้กินยาครับฉันต้มข้าวต้มให้คุณภาคีทีละคำทีละคำเขากินจนข้าวต้มหมดจากนั้นก็กินยาแล้วเขาก็หลับไปฉันแตะที่หน้าพอสระอากอดูตัวเขาไม่ค่อยร้อนแล้วมีก็แต่อาการปวดส่วนงานที่บริษัทคงจะลาไปก่อนครืดครืดโทรศัพท์มือถือพร้อมลูกศรชี้โทรศัพท์ของคันภาคีดังขึ้นฉันหยิบขึ้นมาดูปรากฏว่าคนที่โทรมาคือคุณชี้ชนนฉันเลยกดรับสายเพื่อว่าจะโทรมาเรื่องงานฮัลโหลเขาคุณชี้ชนนนี่ไมค์พูดนะคะประกาศคู่สวัสดีครับคุณไมค์ค่ะมีงานด่วนเหรอคะพอดีคุณภาคีหลับอยู่ค่ะสระเอสระอาไม่ค่อยสบายนิดหน่อยค่ะไม่สบายเหรอครับประกาศคู่ค่ะเรื่องงานไม่มีครับมีแต่เรื่องคดีตำรวจจับคนร้ายได้แล้วนะครับเหรอคะประกาศคู่ใช่ครับเห็นพวกนั้นให้การว่ามีคนจ้างให้มาทำร้ายคุณไมค์ครับแล้วรู้ไหมคะว่าใครเป็นคนสั่งรู้ครับเออห้ามหภาคคนที่สั่งให้พวกนั้นทำร้ายคุณคือสี่มหภาคพนักงานของบริษัทเราครับที่เพิ่งโดนไล่ออกไปพอคุณชี้ชนนพูดแบบนั้นฉันนึกไปถึงคนที่โดนไล่ออกมันมีอยู่สองคนมันมีอยู่สองคนแล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าใครทำทั้งสองคนเลยครับนี่พวกนั้นแค้นฉันถึงขนาดต้องฆ่าแกงเลยเหรอโหดไปไหม จิตใจพวกนั้นทำด้วยอะไรกันแบบนี้ต้องเอาคืนบอกตำรวจให้ดำเนินตามกฎหมายเลยนะคะแต่ก่อนจะจับหมายขอทำอะไรสักหน่อยได้ครับรบกวนด้วยนะคะไม่เป็นไรครับพอวางสายฉันก็กดหาเบอร์ของพี่สุนีเลขาของคุณชิชนนทันทีไม่ทันที่ฉันได้โทรไปพี่สุนีก็โทรเข้าเครื่องของฉันพอดีอะไรมันจะเหมอสระอาสระอาเจาะขนาดนี้สวนคงเข้าข้างฉันมั้งฮ่าฮ่าฮ่าฮัลโหลค่ะพี่สุไม่กำลังจะโทรหาพอดีเลยพี่ได้ข่าวว่าเรากับบอสโดนทำร้ายเป็นยังไงบ้างคะมอสระอายอไม่เป็นอะไรหนอกค่ะคนที่เป็นก็คุณภาคีนุนแนะรายนั้นหนักเลยค่ะไว้เลิกงานพี่จะไปเยี่ยมนะคะค่ะว่าแต่เมื่อกี้ที่บอกว่าจะโทรหาพี่มีอะไรหรือเปล่าคะอ๋อพี่พอจะรู้จักนักสืบอะไรแบบนี้ไหมคะก็มีรู้บ้างค่ะทำไมเหรอคะไม่อยากให้พี่สุช่วยไปจ้างนักสืบตามสืบเรสระเอียเอกองค์ของพนักงานที่โดนไล่ออกทั้งสองคนนั้นให้หน่อยค่ะว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนได้ค่ะได้เรื่องอะไรแล้วโทรบอกหมายด้วยนะคะได้ค่ะสระแอลอโทวอฉันก็วางสายจากพี่สุไปทุกคนคงจะสงสัยใช่ไหมว่าฉันจะทำอะไรที่แน่ๆฉันไม่ไปฆ่าสองคนนั้นหรอกฉันแค่อยากเอาคืนนิดหน่อยแบบให้พวกนั้นรู้สึกถึงความเจ็บปวดบ้างจะได้ไม่ไปทำแบบนี้กับใครอีกผ่านมาสองวันตอนนี้คุณภาคีดีขึ้นมากแล้วแผลก็เริ่มแห้งแล้วด้วยมีพยาบาลส่วนตัวดีก็แบบนี้แหละเนาะฮ่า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 แล้วกำลังใจก็ดีด้วยนะครืดครืดโทรศัพท์มือถือพร้อมลูกศรชี้โทรศัพท์ของฉันดังขึ้นเมื่อฉันรู้ว่าใครโทรมาฉันจึงกดรับสายทันทีเรื่องที่ฉันกำลังทำนี้คุณภาคียังไม่รู้นะถ้าเขารู้เขาไม่ยอมให้ฉันทำแน่ๆฉันเลยไม่ได้บอกเป็นยังไงบ้างคะทั้งสองอาศัยอยู่บ้านของตัวเองค่ะเดี๋ยวพี่สุออกมาเจอหมายที่ชาร์ปบาทแวกบาทบาทชาร์ปนะคะได้ค่ะพอวางสายฉันก็หยิบกระเป๋าออกมาจากบ้านทันทีส่วนคุณสามีตอนนี้หลับปุ๋ยไปแล้วค่ะคงเป็นเพราะกินยาเข้าไปด้วยแหละเลยทำให้ง่วงนอนแบบนี้ดีแล้วเขาจะได้ไม่สงสัยอีอีฉันมาถึงที่นัดหมายก็เจอกับพี่สุที่ยืนรออยู่แล้วฉันเลยเดินเข้าไปหาพี่สุทันทีพี่สุอ้าวหมายแล้วเอาเบอร์สองคนนั้นมาไหมคะไม่พลาดค่ะพี่สุโชว์เบอร์สองคนนั้นให้ฉันดูฉันรับมันมาแชร์ว่ากดโทรหาสองคนนั้นทันทีคนหนึ่งก็โทรนัดให้มาเจอที่นี่โดยอ้างว่าแฟนพาผู้หญิงมากินกันส่วนฝนฉันอ้างว่านิดอยากจะเคลียร์เรื่องที่ผ่านมา สองคนนี้ก็รับปากว่าจะมาส่วนพี่สุฉันให้โทรแจ้งตำรวจไม่นานคนที่ฉันนัดมาคนแรกก็มาถึงเธอเดินเข้าไปหาคนของเธออย่างรวดเร็วและที่พีคไปกว่านั้นคนเก็บผึ้งที่ฉันนัดก็มาถึงพอดีเอามามาคะนี่ครับที่พี่เขาชูผึ้งให้ฉันดูทุกคนคงจะเดาออกให้มันเข้าว่าฉันจะทำอะไรอีอีโดนผึ้งต่อยคงจะทำให้พวกนั้นรู้สึกเจ็บได้เนาะอยากบอกนะคะว่าหกมหัพภาคนิดนึงค่ะฮ่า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 วิ่งกันตาเหลือกแน่ค่ะไม่นานฝนก็มาถึงสองคนนั้นก็ได้เจอกันแล้วยืนเถียงกันอยู่นิดหน่อยฉันเลยให้พี่ๆเอารังผึ้งที่ปิดมาไปโยนใส่พวกนั้นพอรังผึ้งแตกผึ้งก็ไล่ต่อยสองคนนั้นทันทีคงจะมีบ้างแหละเนาะที่โดนผึ้งต่อยผึ้งมันเป็นสัตว์ที่ไม้ยอมให้คันมาทำร้ายรังของมันสองคนนั้นต้องดำน้ำแล้วล่ะผึ้งถึงจะปล่อยไปฮ่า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 กรี๊ดสี่วสเจรีฉันพี่สุและพี่พี่ยืนหัวเราะอยู่ห่างๆถ้าเราเข้าไปมีหวังโดนผึ้งต่อยแน่สองคนนั้นเลยกระโดดน้ำแถวแถวนั้นลงไปจนตอนนี้โตผึ้งก็บินหายไปหมดแล้วไม่นานตำรวจก็เข้ามาจับสองคนนั้นแล้วก็พาไปสถานีตำรวจพอฉันจ่ายเงินพี่เขาเสร็จฉันก็กลับบ้านพร้อมกับพี่สุทันทีพี่สุเข้ามาเยี่ยมแค่ทนภาคีแป๊บเดียวแล้วก็กลับเพราะคุณภาคียังหลับอยู่ไว้ฉันค่อยเล่าให้เขาฟังเองเราะกับเรื่องวันนี้